แล้วสวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับคุณมนชัยน้องไบรท์ครับ ตลาดหุ้นวันนี้ก็น่าจะเขียวสดใสนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ตัว Dollar Index นะฮะปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 103 ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อพวก ทองคำพวกคริปโตนะฮะแต่ว่าทองคำกับคริปโตเนี่ย คงไม่ดีมากเพราะมัน overbought แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูทีละเรื่องนะฮะไล่มาตั้งแต่ ดูน้ำมันก่อนน้ำมันก็ ทรงตัวขึ้นมานิดนึงนะฮะ 78.8 ก็คาดว่าน่าจะ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้น่าจะขึ้นมาทดสอบ 80 อีกรอบหนึ่ง 80 นี่ทดสอบในช่วง 2-6 วันที่ผ่านมาทดสอบมาแล้ว 2 ครั้งนะฮะถ้าครั้งนี้ผมว่าน่าจะผ่านได้ถ้าผ่านได้ก็ไป 84 ถ้าผ่านได้จะวิ่งเร็วนะฮะวิ่งเร็วเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันทดสอบหลายหนเนี่ยพอทะลุปุ๊บ การไปจะไปเร็วนะฮะก็ไป 84 นะครับสำหรับทองคำนะครับก็ลุ้นที่จะต้องทดสอบ 80 ซะก่อนนะครับส่วน bond yield 10 ปีสหรัฐลดลงนะฮะลงต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ก็ทำ new low ในรอบ 4 สัปดาห์นะครับก็แนวโน้มก็อาจจะลงมาทดสอบที่ 4 ถ้วนนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4.08 นะครับแล้วก็ตัว <coughs> อันนี้เป็นเมื่อวานนี้ที่ผมบอกว่า dollar index ถ้าหลุด 103 ก็จะลงแรงนะครับแต่ถ้าไม่หลุดตรงนี้จะเด้งกลับนะฮะปรากฏว่าเมื่อคืนนี้หลุดฮะหลุด 103 แล้วก็สังเกตนะครับพอหลุด 103 เนี่ยลงมาที่ 102.74 นะครับตัว indicator ที่เป็น technical indicator ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นตัว negative ทันทีนะฮะลองดูอันแรกก็คือ CDC Action Zone ของอาจารย์ลุงฉลกก็เป็นสีแดงแดงแรกก็เรียกแดงแรกแต่ว่า อันล่างจะเป็น RSI นะ RSI ปรากฏว่าลงมา oversold ถามว่าอย่างนี้ลงต่อไหมลงต่อฮะแต่จะลงไม่ค่อยแรงนะครับจะลงไม่ค่อยแรงแต่ว่าก็เป็นบวกนะฮะเป็นบวกต่อสินทรัพย์ที่ against fiat ก็คือ against US dollar ก็คือเป็นบวกต่อทองคำเป็นบวกต่อ Bitcoin นะฮะแต่ว่า2อันนี้มันขึ้นมาเยอะมันก็คงเป็นบวกได้ไม่มากนะครับแต่เป็นบวกต่อราคาน้ำมันครับนะฮะ แล้วก็บาทเราก็เลยแข็งค่าขึ้นนะครับตอนนี้ 35.54 บาทต่อ US ดอลลาร์แนวรับก็อาจจะลงมาที่ประมาณ 35.40 นะครับส่วนทองคำเป้าหมายปีนี้เรายังมองเหมือนเดิมนะฮะปลายน่าจะประมาณสักไตรมาส 3 ไตรมาส 4 น่าจะพุ่งมาที่ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับตอนนี้อยู่ 2,140ตอนนี้อยู่ 2,150 กว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูปัจจุบันนะฮะ 2,159 เมื่อวานนี้ผมให้แนวต้านไว้ 2,160 แล้วผมก็บอกว่าตรงนี้ผ่านยากนะครับเพราะฉะนั้นแต่เมื่อวานนี้มันผ่านไปนิดนึงนะครับแต่ผ่านแล้วถอยนะฮะก็เลยให้แนวต้านไว้ 2,165 ถ้าผ่านตรงนี้ได้ไปที่ 2,200 ถ้าผ่านไม่ได้ก็ลงก่อนนะครับลงก่อนเวลาลงรอบนี้เนี่ยเวลาลงปุ๊บเนี่ยเราจะไปดูในอดีตที่เวลาที่มันเหวี่ยงตัวประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะได้แนวรับแถวประมาณ 20,000 โทษฮะ 2,125 นะครับสำหรับทองคำนะครับเพราะฉะนั้นทองคำวันนี้ก็ จะมีแนวรับแถว 2,140 กับ 2,125 นะครับส่วนแนวต้านดูที่ 2165 ถ้าไม่ผ่านใครที่กำไรอยู่แล้ว take profit ไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะหาจังหวะซื้อคืนตอนที่ปรับตัวลงมาถ้าผ่านได้ก็ไป 2,200 แต่ 2,200 เนี่ยขึ้นไปก็เพื่อลงอยู่ดีนะครับขึ้นไปยังไงก็เพื่อลงเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยทองคำจะอยู่ในโซนที่ทยอย ขายออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอมันลงมาแล้วค่อยมาทยอยซื้อกลับนะครับแต่สำหรับคนจะถือยาวก็ถือได้นะฮะเพราะผมบอกแล้วว่าเป้าปีนี้ก็ไปถึง 2,300 นะครับ ส่วนบิตคอยน์ทรงตัวนะฮะ 67,200 นะครับ ถ้าดูภาพนี้เนี่ย น่าจะทรงตัวแล้วขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทะลุ 69,400 เนี่ยรอบนี้จะวิ่งไปอีกถึง 78,000 นะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดทะลุมันจะมีแรงซื้อแบบ follow buy ทันทีนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะผมดูแล้วน่าจะทรงเพื่อทะลุนะครับแล้วก็ถ้าการทรงตัวเนี่ยมันอยู่เหนือแนวรับ 63,000 นะครับถ้าอย่างเงี้ยขึ้นแรงแต่ถ้าเหวี่ยงลงมาก่อนเหวี่ยงลงมาแถวแนวรับ 59,000 แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ break out อันนี้จะขึ้นไม่ค่อยแรงเดี๋ยวลองติดตามไปเรื่อยๆฮะถ้ามันเกิดอาการเนี่ยผมจะบอกนะครับว่าจะไปหรือยังแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะออกข้างเนี่ยเป็นสัปดาห์แล้วขึ้นต่อนะครับก็ยังใครที่เล่นระยะยาวก็ถือไว้ก่อนนะครับยังไม่จำเป็นต้องรีบตอนนี้ผมคิดว่าไซเคิลนี้อย่างน้อยๆนะฮะขึ้นถึงปีหน้านะครับ เป้าทาง Elliott Wave นะฮะ Elliott Wave เอาพูดถึงเรื่อง Elliott Wave ก่อนเป้าทาง Elliott Wave เนี่ยภายใน1ปีน่าจะประมาณ 120,000 นะครับอันนี้เป้าของ Elliott Wave นะฮะ 120,000 นะครับภายใน1ปีนะครับอันนี้ก็คนที่มีอยู่จะได้ เหมือนกับผมวางเป้าของตัวทองคำไว้นะครับทุกคนจะได้มองเฮ้ยผมกำไรอยู่ตั้งเยอะแล้วขายไหมนะครับแล้วแต่คนนะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเราเป้าไกลเรายังขึ้นอยู่บางคนก็เฮ้ยเป้าไกลยังขาขึ้นก็ยังไม่ต้องอะไรนะครับแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอันตรายให้เห็นนะครับ ส่วนหุ้นทั่วโลกเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวขึ้นหมดนะครับพอดอลลาร์ bond yield 10 ปีลงมานะฮะดอลลาร์อ่อนนี่โหขึ้นกันใหญ่เลยนะครับวันนี้ก็ทางแถบเอเชียก็น่าจะเปิดบวกหมดนะครับแล้วก็ในกลุ่ม DRX นะฮะตัวที่ขึ้นโดดเด่นก็ยังเป็นตัว NVIDIA โอ้โห all time high นะฮะ NVIDIA ขึ้นไป290ขึ้นไปตอนนี้ all time high แล้วนะฮะขึ้นไป 4% ปรากฏว่าขึ้นไป 4% ผมก็ โอ้โห NVIDIA ทำไมขึ้นเยอะปรากฏเข้าไปดูในพวกกลุ่มคริปโตฮะกลุ่มคริปโตพวกที่เกี่ยวกับทำ AI นะครับพวก EOS พวก Rune พวก Floki นะฮะ Floki หรือ Floki เนี่ยเขาเรียกอย่างนั้นนะฮะพวก Sui SEI เนี่ย พวกนี้ขึ้นไป 10 ถึง 30% นะฮะงงเหมือนกันโอ้โหทำไมไอ้ตลาดคริปโตนี่เวลา FOMO นี่เล่นกันมั่วเลยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับพอ AI ขึ้นนะฮะพวกนี้วิ่งกันแบบ ป่าราบเลยวันเดียวนะฮะวันเดียวบางตัว 30% อย่างจูปิเตอร์อย่างเงี้ย 30% ผมก็โอ้โหเล่นกันทำไมมันโหดจังนะทั้งที่บิตคอยน์ก็ยังไม่ไปไหนนี่นะฮะนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ บอกให้ฟังเฉยๆนะครับส่วนตัว DR ทรงๆนะฮะ DR ทรงๆก็ยังหวังว่าจีนจะฟื้นนะฮะในช่วงนี้นะครับก็ขอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกลุ่ม DR นะฮะสำหรับเซตเราก็เมื่อวานนี้บวกมานิดนึง1372นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ sideway up ไปที่ 1,405 นะครับแต่ว่าในระหว่าง 1,405 ถ้าเราดูสัญญาณว่า จะไปถึง 1,405 หรือเปล่าเนี่ยระหว่างทางมันจะมีแนวต้านผ่านยาก 1,385 ตรงนั้นผ่านยากครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้แนวต้านไว้ 1,380 กับ 1,385 นะครับแนวรับก็ 1,365 ครับคิดว่าน่าจะเปิดบวกก่อนนะฮะเปิดบวกแล้วก็ sideway แล้วก็ค่อยๆ sideway up นะครับถ้าขึ้นเร็วถึงจะดีนะฮะถ้าขึ้นช้าเนี่ยไม่ค่อยดีขึ้นช้าแรงขายจะออกเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นการเด็ดขึ้นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ทั้ง21 วันนะฮะแล้วก็26 วันแล้วก็54 วันนะครับ อันนี้ก็ SET 50 ตัวที่ผ่านยากก็คือ848นะครับ848นะครับวันนั้นวันนี้ผมก็เลยให้แนวต้านไว้84 842 กับ88 844 กับ 848 นะฮะส่วน หุ้นแนะนำวันนี้นะครับอันนี้เป็นหุ้นที่คุณมนชัยบอกไปเมื่อกี้นี้ SJWD นะฮะตัวนี้เราก็ยังเชียร์ซื้อในเชิงของ Fundamental นะครับแต่ในเชิงของ Technical เนี่ยมันขึ้นมา ถ้าจำได้ตัวนี้เราเชียร์ไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้ว แล้วก็มองแนวต้าน 16.7 นี่แหละครับที่จะขึ้นมา ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ระหว่างเทรดไปแตะ 16.7 นะครับ แล้วก็ปิด 16.5 ถ้าเราดูตรงแนวต้าน 16.7 เนี่ยสังเกตว่ามันต้านมาหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ ต้านมาตั้งแต่เดือนกรกฎานะฮะกันยานะครับแล้วรอบนี้ก็ต้านอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าผ่านปุ๊บการวิ่งมันจะแรงนะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เรามอนิเตอร์ในวันก็ได้นะฮะถ้าเซตเกิดขึ้นวันนี้ขึ้นแรงหน่อยแล้วตัวนี้ผ่านได้เนี่ยอาทิตย์หน้าน่าจะไป 18.4 ถ้าผ่านไม่ได้ก็จบตรงนี้นะฮะ 16.70 สำหรับ SJWD นะครับส่วนหุ้นแนะนำวันนี้ก็จะมีตัว ลานาถ้าจำได้นะฮะเป็นตัวที่แนะนำไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ แนะนำก็เปิดมันขึ้นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มันทะลุขึ้นมาใหม่ๆแต่เมื่อวานนี้ตลาดทรงตัวนะฮะ ตัวนี้แรงเข้าแรงซื้อเข้าตลอด ผมถึงบอกว่าตัวนี้น่าจะมีข่าวดีที่ตลาดยังไม่รู้ นะครับถ้าตลาดดีที่ข่าวรู้แล้วก็คือจบนะฮะ นะครับถ้าตลาดดียังไม่รู้เนี่ยเทคนิคมันจะบอกก่อนนะครับไอ้ตัวเนี้ยบอกก่อนเวลาที่ดูว่ามีข่าวดีแล้วยังไม่รู้เนี่ยเราอาจจะดูเทียบกับ industry ฮะเช่นว่าเทียบกับพวกกลุ่ม ถ่านหินไม่เห็นถ่านหินขึ้นทุกตัวเลยลานาพุ่งอยู่ตัวเดียว นะครับถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีข่าวดีเฉพาะตัวในตัวมันเองเทคนิคจะบอกก่อนนะฮะ แล้วก็ข่าวหุ้นยังไม่รู้ฮะพวกนี้ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยเชียร์ต่อผมเลยมองว่าเอ๊ะตัวนี้ผิดปกตินะครับเชียร์ต่อแต่ว่าเมื่อวานนี้ขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็3วันเนี่ยขึ้นมากว่า 14% ละเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังถอยเหมือนกันนะครับถ้าถอยลงมาก็แนวรับ 15.5 นะฮะ สำหรับตัวลานาแล้วก็มองเป้าหมายไปที่ 16.2 แล้วก็ 17 นะครับ 17 นะฮะก็การขึ้นก็ดูอาการเอานะครับแต่ volume เนี่ยเข้ามาต่อเนื่องนะครับ volume จะสังเกตได้ว่า volume นี่3วันที่ผ่านมาเข้าทุกวันนะครับทั้งที่ volume ตลาดเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมก็เลยมองว่าตัวนี้มันน่าจะเชียร์ต่อนะครับส่วน ถ้าดูเป็นราย อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเชียร์ต่อก็คือตัว G-Able เมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับอดีตเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีสัญญาณบวกแต่ว่าบวกยังไม่ชัดวันนี้บวกชัดนะฮะวันนี้บวกชัดเพราะว่ามันขึ้นมายืนเหนือ ตัวเส้น downtrend นะฮะแล้วก็ถ้ายืนอย่างนี้เนี่ยมันจะมีแนวต้าน 4.9 แต่ 4.9 เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า weak high weak ที่แปลว่าอ่อนแอนะฮะ weak high เป็นแนวต้านที่อ่อนแอพูดได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะขึ้นไปแล้ว test อยู่พักหนึ่งแล้วผ่านได้ก็ไปที่ 5.40 นะครับถ้าเราขยายตัว G-Able ออกมาจะเป็นภาพนี้ฮะ เวลาขยายขึ้นนะฮะพอขยายขึ้นเนี่ย เห็นว่า ตรงด้านล่างนะฮะด้านล่างเนี่ย RSI มันทำ new high ละพอทำ new high เนี่ยผมเลยประเมินว่าแนวต้าน 4.9 เนี่ยผ่าน นะครับอันนี้คือเวลาเขาดูว่าผ่านไม่ผ่านจะดูแบบนี้นะครับก็คือพอเห็น price pattern ปุ๊บลองไปดู indicator ว่าตัวไหนที่มันเป็นบวกนะครับแล้วก็ประเมินออกมาว่า ตรงนี้ผ่านไม่ผ่านนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าเวลาประเมินนะฮะส่วน มีท่านหนึ่งถามมาเรื่องของ เดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว BBL ฮะ ถามมาเรื่อง BBL 170โหยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า BBL เนี่ยตอนนี้ถ้าดูจากภาพนี้นะฮะมันเคลื่อนตัวด้วย downtrend channel ก็เรียกว่า เป็นช่องทางขาลงนะครับช่องทางขาลงแล้วก็ถ้าดูจากสัญญาณที่เกิดแบบนี้นะฮะจาก Smart Money Concept เนี่ยเห็นว่าตอนนี้ BBL อยู่ที่แนวรับคือถ้าเป็นโซนที่เป็นสีฟ้าๆนะฮะตรงนี้เป็นแนวรับหมดนะครับก็คือแนวรับจะอยู่ตั้งแต่138 140 142อันนี้คือแนวรับหมดเลย อยู่ที่แนวรับนะครับแต่แนวต้านเนี่ยมันจะอยู่ไกลออกไปนะฮะมันอยู่แถวตั้งแต่152ถึง156แล้วก็ถัดไปอีกฮะแถว160ถึง164แล้วก็ถัดไปอีก ก็ถัดไปจนกระทั่งพีคที่170เลยนะครับเพราะนั้นพอตลาดลงเยอะๆเนี่ยมันถึงขึ้นยากเพราะว่าแนวต้านมันจะไปทุกแถบเลยนะครับอันนี้บางคนก็ถึงชอบที่จะเล่นหุ้นที่ทำ all time high นะครับอย่างกรณีของถ้า Bitcoin all time high เนี่ยโอ้โหวิ่งแรงฮะเหมือนกับทองคำฮะลองดูทองคำก็ได้ทองคำพอยังไม่ไปเท่าไหร่นะโหอยู่ตรงนั้นอ่ะมันดีอยู่เป็นเดือนพอ new high เท่านั้นอ่ะวิ่งกัน เร็วเลยสังเกตนะฮะคนที่เล่นยศก็จะรู้สึกเอ๊ะทำไม เดือนที่แล้วถูกๆพวกคุณไม่ซื้อทำไมตอนนี้มัน new high พวกคุณไล่กันใหญ่เลย อาการเดียวกันฮะเพราะฉะนั้นบางทีหุ้นที่ตกนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นภาพนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูของ CDC Action Zone ของคุณฉลกของ มันก็จะดูไม่ค่อยดีนะฮะอย่างของ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ
อืม
เห็นว่า มันอยู่ในโทนที่ไม่ให้ซื้อเนี่ยตั้งนานละมันจะเป็นสีแดงๆเห็นไหมฮะคือมันเริ่มไม่ให้ซื้อตั้งแต่ตอนที่อยู่150ละ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เล่นตามกฎเกณฑ์อันนี้เนี่ยพอราคาที่แถวประมาณ148เนี่ยเขาจะขายทิ้ง นะครับแล้วรอฮะถามว่ารออะไรรอจนกระทั่งเขียวฮะเขียวใหม่แล้วค่อยเข้านะครับถามว่าตอนนี้รอถึงไหนแล้ว เขาขายไป148ตอนนี้เขายังไม่ซื้อคืนเลยฮะตอนนี้142นะครับแล้วก็ safe ไปค่อนข้างโอเคเพราะว่ามันพอดีเทรนด์มันเป็นอย่างนี้เนี่ยภาพมันดูเหมือนกับยังอีกนานเหมือนกันกว่าจะฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็บางครั้ง ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นมามันก็อาจจะมีฟื้นหลอกฟื้นหลอกก็คล้ายๆบริเวณตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าฟื้นหลอกฮะ ก็คือถ้าฟื้นแล้วมันยังไม่ผ่าน ไอ้ตรงเส้น downtrend ตรงนี้นะฮะมันจะเหมือนอย่างนี้ฮะคือฟื้นมันก็จริงแต่ฟื้นแล้วหลอกแล้วลงไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยผมคิดว่าหลักเลยก็คือต้องใช้ ตรงแนวต้านแถวประมาณ148.5เนี่ยเป็นตัวตัดสินนะครับว่าสามารถจะขึ้นหรือขึ้นไม่ได้สรุปแล้วตัวนี้ยัง sideway ฮะกรอบแนวรับก็ประมาณ140นะฮะกรอบแนวต้านก็ประมาณ146นะครับ สำหรับตัว BBL นะครับแล้วก็พอดีผมก็เห็น มีคุยเรื่อง communication ที่ขึ้นมาแรงเมื่อวานนี้นะฮะพวกกลุ่ม True กลุ่มอะไรปรากฏว่าขึ้นมาแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่าบริเวณตรงนี้ผ่านยากนะครับสำหรับ True ตรงบริเวณแนวต้าน 7.8 เนี่ยผ่านยากนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเล่นตามที่ คุณมนชัยน้องไบร์ทเชียร์มาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ผ่านลำบากนะครับอาจจะโฮไว้แล้วก็ขายบางส่วนตรงนี้ที่ 7.8 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Advance ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับอันนี้สำหรับที่ มองไปในวันนี้นะฮะ Advance ยังดูอ่อนแอกว่า True นะฮะเราก็เรียกว่าการเชียร์ของเราก็ถูกทางนะครับคือเรา เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเราแนะนำให้ switching ขาย Advance มาเข้า True นะครับก็เรียกว่าถูกทางเลย True Advance ก็เห็นว่ามันเป็นแนวโน้มยังเป็นขาลง True ยังเป็นขาขึ้นครับแต่ True ตอนนี้ติดปัญหาเรื่อง Overbought ครับ
อืม
ครับขอบคุณครับพี่วัดก็พอดีเดี๋ยวพี่วัดมีธุระต่อก็เลยเดี๋ยวสำหรับหุ้นที่สอบถามมาเดี๋ยวขอยกยอดไปนะครับผม
ครับ
ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ได้ขอบคุณพี่วัดนะครับ
ขอบคุณครับ